องค์ปู่พญานาคเนี่ย ชอบอะไรอีก
ก็มีกุ้งปลาปลายำครับ
กุ้งพร่าปลายำ
ครับผม
อืม
แล้วก็ขาดไม่ได้และอาหารโปรดเลยคือหอยแครงนะครับ
หอยแครง
หอยแครงอาจารย์เออ
ครับ หอยแครงนี่คือสัญลักษณ์ของท่านเลยนะครับ
ตำนานมันยังไงถึงเป็นต้องเป็นหอยแครงตำนานเป็นยัง
อ๋อ
เพราะว่าเมื่อก่อนก็ยังไม่มีผู้คนนะครับเมื่อก่อนก็ยังไม่มีผู้คนนะครับพญานาคก็ยังอาศัยอยู่ตามลำพัง
ไง อืม อืม
นะครับอยู่ในเมืองพิภพ
เออ ครับ
ฉะนั้นอาหารที่ท่านก็โปรดท่านหากินกันเองเนี่ยก็คือหอยแครงครับ
อืม
หอยแครง
ครับ
อ้าวแล้วแถวบ้านเราแถวอีสานไม่มีหอยแครง
มีครับหอยแครงหอยแครงอีสานก็มีในลุ่มแม่น้ำโขงใหญ่ๆนี่มีครับ
มีเหรอ ฮะจริงเหรอเพิ่งเคยรู้เนี่ยว่ามีหอยแครงด้วย
มีครับ เห็นไหม หอย อ่าหอยแครงในลุ่มแม่น้ำโขงนี่ก็มี
ครับอาจารย์อืม
ครับมีมี
ก็คือว่าเราก็สามารถที่จะเอาหอยแครงเนี่ยไปไหว้
ใช่ไปไหว้ครับครับ
ได้
อืม
ครับอาจเออเออ
หอยแครงเป็นอาหารโปรดด้วยใช่ไหม
อาหารโปรดครับสุกก็ได้ดิบก็ได้ครับ
อาหารโปรดเลย ถ้าถ้าเราไหว้หอยแครงเนี่ยคือขออะไรจะได้ไวกว่าชาวบ้านหน่อยเพราะว่าเออถ้าเลือกอันดับหนึ่งของคนนี้
ก็ อ๋อใช่ใช่ฮะใช่
อ่าฮะ
เออ